อัปเดตคดีเรือน้ำมันเถื่อนกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวานก็คือ 18
18 มิถุนายน 2567 ค่ะ
มีภาพสองภาพ
ค่ะ อีกละ
มีภาพสองภาพ
เปรียบเทียบให้ดูอีกเหรอ
มีภาพสองภาพ
ไปดูกันค่ะ
ตัดกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
ภาพที่หนึ่ง บิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
จรุน
บุกจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ไปเล่นบทพระเอกที่สุดแสนจะหล่อมาก
นำตัวลูกเรือใช่ไหม
ที่นั่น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  ประกาศความสำเร็จของตำรวจสามารถติดตามเรือน้ำมันเถื่อน3ลำที่หายไป สามารถติดตาม กลับมาได้ สามารถนำเอาลูกเรือในเรือน้ำมันเถื่อนที่หายไป
ที่เหลืออยู่อ่ะ
มาดำเนินคดีได้
ค่ะ
ประกาศเป็นชัยชนะของตำรวจเรือน้ำมันเถื่อนจับได้5มันหายไปต่อหน้าต่อตา
กลับมาละ 3
3 วันนี้ไอ้3ที่หายไปตามเจอละ เจอแต่ซากเรือมั้ง <laughs> น้ำมันเถื่อนที่อยู่ในเรือทั้ง3ลำ
ถ่ายไปหมดละ
ถูกถ่ายออกไปเกือบเฮี้ยนเลยขณะเดียวกันลูกเรือ
ขายแล้ว
ครึ่งหนึ่งกลมๆก็คือครึ่งหนึ่ง
15 คนเนี่ยเขาบอก7คนหายไปเหลืออยู่ 8
7 คนหายไปไหน
ใช่ค่ะ
ขึ้นฝั่งที่เขมร
แต่เหลืออยู่8
หรือถ่ายใส่เรือใหญ่ลำอื่นไม่แน่ใจ
ค่ะ
เหลื
8ลูกเรือ
อให้ตำรวจจับแค่
ค่ะ
8โอเคก็ลากเข้ามาที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
ลากจากทะเลสากลนะเข้าเขตทะเลไทย
ค่ะ
และมาจอดป้ายที่ท่าเรือสงขลา
ใช่ค่ะ
เปิดการแถลงข่าวใหญ่โตประกาศเป็นชัยชนะเป็นความสำเร็จเล่นบทพระเอกนั่นก็ว่ากันไปโอเค แต่อีกภาพหนึ่ง คราวนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียน ตำรวจ พยายามที่จะคะยั้นคะยอให้ อัยการ รับคดีเรือน้ำมันเถื่อนทั้ง5ลำเป็นคดีนอกราชอาณาจักร
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้ดึงอัยการมาร่วมในการเป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้ด้วย
สอบสวน ใช่ทำคดีร่วมกันสอบสวนร่วมกัน
มันก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เพราะชุดจับกุมกับชุดที่ทำคดีมันคนละชุด
คนละชุดกัน
ชุดจับกุมมีอ g e n d a มีวาระมีประเด็นที่แปลกๆขณะที่ชุดทำคดี ซึ่งไม่ใช่ชุดจับกุม ซึ่งต้องรับหน้าสื่อตามกฎหมาย 100% เกิดความ กังวล ถึงขนาดพยายามที่ทำให้เป็นคดีนอกราชดึงอัยการมาร่วมด้วยเพื่อ play safe เพื่อกันตัวเอง
ค่ะ
โอเคก็ว่ากันไป เมื่อวานจึงเป็นที่มาของการที่อัยการกับตำรวจ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพนักงานสอบสวนร่วมกันในคดีเรือน้ำมันเถื่อน
เรียกประชุม
ประชุมนัดแรก
ใช่เป็นการประชุมนัดแรกร่วมกันสองฝ่ายอัยการตำรวจ
โอ้โห เมื่อวานว่ากันว่า
แต่ข้อมูลที่ออกมาสิ
อัยการก็เครียด แต่ที่เครียดกว่าก็คือ ตำรวจ
ตำรวจคนไหน
ตัวแทน ชุดทำคดีที่ไปนั่งประชุมร่วมกับทางอัยการ
ค่ะ
เครียด และที่เครียดเป็นพิเศษก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ใช่
เครียดกว่า
รองสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ทำไมเครียดอ่ะ
เข้าร่วมประชุมด้วยโดยบังเอิญ
ค่ะ
ว่ากันอย่างนั้นเถอะเข้าร่วมประชุมด้วยโดยบังเอิญ
ค่ะ ค่ะโดยบังเอิญ
หลังจากที่ได้ฟังลูกน้องตัวเองในสอบสวนกลางตำรวจเศรษฐกิจก็ลูกน้องของสอบสวนกลาง กองปราบก็ลูกน้องของสอบสวนกลาง
ใช่
ตัวรองสุวัสดิ์เป็นรองสอบสวนกลาง
ค่ะ
ดังนั้นเข้าไปร่วมประชุมโดยบังเอิญและได้ฟังลูกน้องตัวเองทั้งกองปราบทั้งตำรวจเศรษฐกิจ
ข้อมูล
นำเสนอข้อมูลในคดี ขณะเดียวกันก็ได้ฟังอัยการโดยเฉพาะอัยการวชรินทร์ภานุรัตน์
ค่ะ
ซักตำรวจซักแหลกเลย ยิ่งฟังลูกน้องตัวเองยิ่งฟังอัยการซักโอ้โห
ยิ่งเกิดคำถามใช่ไหม
มีคน เขานินทา
ว่า
ไมเกรนขึ้นเลย ผมจึงใช้คำว่าระวังเถอะคดีมันจะพลิกเพราะมีอะไรแปลกๆแต่ก่อนอื่น
อ่ะมาดูกัน
ต่อไปนี้คือตำรวจจะแถลงอย่างไร ต่อไปนี้คือของจริง ที่ตำรวจไม่พูดออกมาตรงๆ เราจะเปิด2 mastermind
เรือน้ำมันเถื่อน
เรือน้ำมันเถื่อน
อ่ะ ไปดู
mastermind คนที่1ก็คือ
โจ้ปัตตานี
คนที่2ก็คือ
หนุ่มเพชรบุรี
โจ้ปัตตานีมีชื่อจริง ว่าเสาเสือจุดๆหนุ่มเพชรบุรีก็มีชื่อย่อว่าสอเสือจุด
สอเสือจุดจุดจุด
ๆทั้งคู่สอจุดๆทั้งคู่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่ญาติกัน
สอเหมือนกัน ค่ะ
เป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งเป็นนักธุรกิจสีเทาๆอีกคนหนึ่งเป็นนักการเมืองบังเอิญมาสัมพันธ์กับนักธุรกิจสีเทาๆผมพูดได้แค่นี้
ค่ะ พี่ดนัยก็เป็นเปิด2 mastermind 2สอ
สองสอ
เป็น2 สอไง
สอโจ้กับสอหนุ่ม
ใช่ก็เป็น2สอไง
ปัตตานีเพชรบุรี
2สอ
นักธุรกิจสีเทาๆกับนักการเมืองที่บังเอิญมาสัมพันธ์กับนักธุรกิจสีเทาๆผมพูดได้แค่นี้
ค่ะ
นะในยุทธจักรรู้แล้วที่ผมใบ้กันถึงขนาดนี้รู้กันหมดแล้ว หมายถึงใคร ไอ้ที่บอกว่าหนุ่มระยองไม่ใช่ ที่ระยองนั้น
เป็นแค่อะไรคะ
ไม่ใช่หนุ่มแต่ เขาชื่อแจ็ค เขาเรียกกันสจแจ็คสจแจ็คถ้าพูดถึงระยอง
แต่เป็นผู้ชายไง
ก็คือสจแจ็ค
เขาเป็นผู้ชายไง
แต่ถ้าเป็นเพชรบุรี
ไม่ใช่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมพอแล้วพอแล้วนะพอแล้ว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 
รู้ละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว รู้แล้วถ้าล้ำไปกว่านี้จะโดนแน่ๆ
ด้วยความเคารพนะเมื่อวานสนุกที่สุดไม่ใช่ที่สงขลา
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่รองเต่าให้สัมภาษณ์
แต่ที่กรุงเทพ
สนุกที่สุดก็คือสิ่งที่เขาซักกันระเบิดระเบ้อระหว่างอัยการกับตำรวจ
ห้องประชุม ในห้องประชุม
ในห้องประชุมสนุก ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่อัยการวัชรินทร์ ภานุรัตน์
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะไปสนทนากับคุณวัชรินทร์ ภานุรัตน์ค่ะเป็นรองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนแล้วก็เป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็ได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดเข้าร่วมในการทำการสอบสวนคดีนี้ด้วย
เป็นตัวหลักทางฝั่งอัยการในการทำคดีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมกับทางตำรวจ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอัยการวัชรินทร์พูดตรงๆว่าถ้าเมื่อวานใครนั่งอยู่ในห้องประชุมจะรู้ว่าโอ้โหซักละเอียดยิบเหมือนรู้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งอ่ะ
อัยการวัชรินทร์ ได้เห็นพล็อตเรื่องทั้งหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
พล็อตเรื่องที่จริงๆมันเป็นอย่างไรเอาละครับเราจะไปกันที่
ค่ะพร้อมแล้วไปกันที่ท่านรองวัชรินทร์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ผมวัชรินทร์ครับเชิญครับ
ค่ะ
บอกกันว่าเมื่อวานพูดกันว่าเมื่อวานในที่ประชุมร่วมอัยการตำรวจเครียดมากเลยเหรอครับ
ทำไมคุณดนัยรู้ดีจังเลยครับสมเป็นอะไรหมาแก่เจาะลึกทั่วไทยจริงๆเลยครับ
ที่เครียดเป็นพิเศษก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรองสุวัสดิ์แสงนุ่มใช่ไหมครับเครียดเป็นพิเศษ
แสดงว่าเครียดจริง
คือ
เลยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ฮะก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆรองสุวัฒน์ไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะครับ
ครับ
เผอิญผมมีประชุมต่อเนื่องสองเรื่องเรื่องนี้ก็คือเรื่องน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่สองต่อมาก็คือเป็นเรื่องของคดีผู้การชลบุรี
ครับ
รองสุวัฒน์จะมาประชุมกับผมต่ออีก
ครับ
อ๋
เรื่องหนึ่ง
ครับ
นะท่านก็เลยเข้ามาฟัง
อ
เข้ามาฟัง
เพราะในที่ประชุมเนี่ยจากภาพถ่ายเนี่ยที่เห็นก็คือมีรองผู้การกองปราบ แล้วก็มีทีมของผู้กำกับการ2ปอส
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ท่านรองสุวัฒน์ก็เข้ามาร่วมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของทั้งสองหน่วยงานถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะเพราะเป็น
ใช่ครับ
แล้วก็ถือวาเป็นมือกฎหมายของบชก.เลย
รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง่
ครับครับ
ค่ะ
เราก็มีการประชุมหารือกันถามว่าเครียดไหมต้องเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมตรงๆว่า
ครับ
เรื่องนี้ถ้าถือแล้วถามแล้วเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่มีการจับในลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
คือปกติก็มันจะไม่มีจุดที่เราพูดง่ายๆว่าเป็นจุดที่จะต้องตีความแล้วกันครับ
โอเค โอเค
ว่าตีความครับ
ผมถามแบบฟันธงนะ
ค่ะ
ครับ
ที่รองสุวัสดิ์บังเอิญเข้าร่วมประชุมด้วย ได้ฟังอัยการซักได้ฟังลูกน้องตัวเองชี้แจง
บังเอิญ
ฟังไปฟังมา ทำท่าจะไมเกรนขึ้นเพราะเกิดความกังวลว่าคดีมันจะพลิกใช่ไหมผมถามแบบฟันธงอย่างนี้ใช่ไหม
คืออย่างนี้ฮะอย่างที่บอกว่าข้อหาที่ทางฝ่ายจับกุมนะต้องขีดเส้นว่าคนจับกุมนะ
ฮะ
ค่ะฝ่ายจับกุม
จับกุมแล้วแจ้งมาเนี่ยแจ้งดำเนินคดีเนี่ยก็คือพยายามนำเข้าคือเป็นพยายามหมดเลยนะฮะ
ฮะ
เอาง่ายๆว่าเป็นพยายามนำเข้ามา
พยายาม
ในนอก จากของนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรแล้วกันสั้นๆนะฮะก็คือพรบศุลกากรละมาตรา242
อืมอืมอืม
246แล้วก็สรรพสามิต
ครับ
204ประเด็นคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ประเด็นคือว่าการที่จะมีการกระทำความผิดอาญาเนี่ย
อืม
ถ้าคนที่เรียนกฎหมายต้องเข้าใจแล้วว่า
ครับ
มันต้องมีการคิดตกลงใจตะเตรียมลงมือใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันจ่อตรงที่ว่าเรือลำนี้มันไม่ได้เข้ามาในน่านน้ำไทยโดยตรง นึกออกไหมครับ
หมายความว่าเรือทั้ง5ลำตำรวจไปจับในบริเวณที่เป็นทะเลสากลใช่ไหมฮะ
นอก
ก็มันนอกเขตตรงนั้นไปซึ่งอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยเมื่อวานนี้ผมเลยบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยผมต้องขอไปดูเลยจะไปด้วยวิธีไหนก็ตามต้องไปดูจุดจับให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะเป็นประเด็นสำคัญครับคุณดนัย
โอเคโอเค
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเรือทั้ง5ลำเนี่ยเขาไปอยู่นอกเขตเลยว่าโอเค
นอกเขตทะเลไทยอ่ะ
การกระทำความ การกระทำความผิดตามกฎหมายไทยตามพรบศุลเนี่ยมันเป็นพรบ ของไทยถูกไหมครับพรบสรรพสามิตก็ของไทยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ยมันจะต้องกระทำมา ในพื้นที่ที่มันจะต้องเข้ามาซะก่อน
เขตไทย
ครับ
ใช่ไหมการเข้ามานี่หมายความว่าเขาเข้ามาโดยไม่ได้สำแดงเรื่องน้ำมัน
ครับ
นะฮะที่เขานำเข้า
ครับ
หรือว่าเขาพยายามจะนำเข้ามาอย่างเงี้ยถึงจะผิดแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนว่าเขาถ้าเขาบอกว่าเขาลอยเรืออยู่ตรงนู่นเลยไม่เกี่ยวกับประเทศไทยเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นทะเลที่มันไปประเทศอื่นได้หมดอย่างเงี้ยแล้วจะผิดอย่างไรอันนี้คือข้อที่เขาอาจจะต่อสู้ขึ้นมาซึ่งเราประชุมกันหนักในประเด็นนี้มากๆว่า
อืม อืม ครับ
ถ้าจุดของการกระทำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนการกระทำแล้วทำไม่สำเร็จถึงจะเป็นพยายามถูกไหมครับแต่ถ้าเขายังไม่
ค่ะ
ครับ
ได้ทำเลยเนี่ยจะผิดหรือเปล่า
ครับ โอเค
อันนี้เป็นครั้งแรกผมก็ถามว่ามีการจับทำนองนี้ไหมลักษณะนี้มันก็ไม่มีอะครับ
ครับ
แล้วในฐานะที่เราได้รับมอบหมายมาโดยเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรผมต้องทำสำนวนให้รัดกุมสักหน่อยเพื่อจะนำเสนอให้การสูงสุด
ครับ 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 ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้ถ้าประเด็นใหญ่เลยเป็นประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยถ้ามันยังไม่ สิ้นสงสัยเนี่ย
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นห่วงในทางคดีนึกออกไหมครับ
ครับ โอเคนึกออกนึกออกนึกออก
เหมือน ครับ
นึกออกอัยการฮะผมถามนิดนึงนะฮะฟังไปฟังมาผมจับประเด็นดังนี้นะครับผมก็จะว่า
ครับ
ประเด็นที่เป็นพื้นฐานของคดีจริงๆเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือ ตำรวจ จับที่ไหนกันแน่ ประเด็นที่2ตำรวจจับมาแล้วตั้งข้อหาอะไร ประเด็นแรกจับที่ไหนกันแน่เมื่อวานซักจนกระทั่งตำรวจคายใช่ไหมครับว่า ไปจับในเขตทะเลสากลแล้วลากเข้ามาดำเนินคดีในเขตทะเลไทยถูกต้องไหมฮะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนถูกต้องไหมฮะ
คือ ครับ คือใช่ฮะเพราะว่ามันจุดตรงนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นจุด จุด จัสมินใช่ไหมอย่างที่เราคุยกัน
ครับครับครับ
ค่ะ
ไอ้จุดตรงเนี้ยมันก็ใกล้จะไปข้างนอกเพราะ
ครับ
เลยน่านน้ำสากลไปเคยเลยเศรษฐกิจจำเพาะไป
โอเค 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 โอเค
เพราะฉะนั้นจุดจับนี่แหละเป็นจุดสำคัญใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเข้ามาทำผิดในไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะดำเนินคดีกับเขาอย่างไรถูกไหมฮะเพราะว่าความผิดที่ตั้งมาเนี่ยคือพยายามเนี่ยอยู่ตรงไหนลงมือหรือยัง
โอเค โอเค พยายามนำเข้า พยายามนำเข้าน้ำมัน
ถ้าไม่ใช่นำเข้า
ใช่ครับ
เถื่อนพยายามนำเข้าน้ำมันเถื่อน
ก็จบ
ครับ
ตำรวจชุดจับกุมชุดทำคดีเขาตั้งประเด็นตั้งข้อกล่าวหาพยายามที่จะค้าน้ำมันเถื่อนลักลอบนำเข้าน้ำมันเถื่อนมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ดำเนินคดีข้อหานี้มา
มันจึงสะท้อนว่าชุดจับกุมชุดทำคดีหมายถึงตำรวจก็มีอาการกังวลอยู่ลึกๆเหมือนกันถูกไหมฮะ
แน่นอนครับเพราะอย่างที่เรียนแล้วครับว่าคนจับเป็นชุดหนึ่งแต่คนที่ทำหน้าที่สอบสวนจะเป็นอีกชุดหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่
แล้วโดยเฉพาะชุดสอบสวนเนี่ยเราต้องมองว่าเป็นชุดที่ท่านอัยการสูงสุดจะต้องลงมาดูเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงข้อเท็จจริงพยานหลักฐานพอไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม
หนักใจสำหรับชุดสอบสวนครับถ้าพูดตรงๆครับ
พูดกันตรงๆนะเมื่อวานนะสรุปก็คือ
ครับ ครับ
ยอมรับกันว่าไปจับในทะเลสากลแล้วลากเข้ามาดำเนินคดีในเขตทะเลไทยดังนั้นจึงตั้งข้อกล่าวหาว่าพยายามที่จะลักลอบนำเข้าน้ำมันเถื่อนทุกข้อกล่าวหานั้นไม่ว่าจะกฎหมายสรรพสามิตหรือศุลกากรจะติดคำว่าพยายาม กระทำผิดทั้งสิ้นเมื่อวานอัยการจึงซักหนักพอสมควรว่าเคยมีตัวอย่างไหมเคยทำกันไหมจับเขาแล้วตั้งข้อกล่าวหาว่าพยายามอย่างนั้นพยายามอย่างนี้ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าไม่เคยมีคดีพยายามอย่างนี้มาก่อนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเป็นคดีแรกเลยครับที่ลักษณะจับแบบนี้ครับ
เป็นคดีแรก พยายามนำ
อ๋อที่
ซึ่ง
เข้า
จับแบบนี้
ใช่ครับอย่างที่ผมเรียนคุณดนัยคุณวรัตน์ว่าอันนี้ผมขอไปดูจริงๆจะไปด้วยวิธีไหนก็ตามไปโดยทางเรือก็คงจะไกลอาจจะนั่งเฮลิคอปเตอร์
อ่า อืม อ่า
พอไปลง
ไปก็ไปดู
อืม
ไปดูจุดให้มันเห็นชัดเลยว่าไงแล้วที่สำคัญนะครับ
อืม
เราก็เลยสั่งให้ทำการสอบสวนให้ชัดเลยว่าในกรณีน่านน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงแน่
โอเค
ก็คือน่านน้ำไทยคนที่ตอบได้ดีเนี่ย ตอนแรกเรานึกว่าทางกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือจะตอบได้นะครับก็คือสอบทางกรมอุทกศาสตร์แล้วแต่ยังไม่ได้คืบหน้าตอนนี้ต้องหาความจริงโดยการไปสอบจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงต่างประเทศครับ
ครับ ครับ
จะนัดสอบสวนกันประเด็นนี้เลยครับเพราะว่าจุดสำคัญสุดมากกว่าอย่างอื่นถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาได้กระทำความผิดหรือยังและเป็นการพยายามกระทำความผิดหรือไม่
ครับ ครับ
เพราะว่าการสอบสวนเนี่ยเราต้องหาว่าหนึ่งมีการกระทำความผิดไหมแล้วใครเป็นผู้กระทำถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้เราต้องหาจุดที่หนึ่งก่อนว่ามีการกระทำความผิดหรือไม่อย่างไรถูกไหมฮะพอเจอปุ๊บใครเป็นผู้ทำความผิดเนี่ยเป็นประเด็นที่สองแล้วครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งในขณะเดียวกันทั้งสองประเด็นเราเมื่อวานนี้เราประชุมเราไม่ได้ทิ้งทั้งสองประเด็น
ครับ
ก็คือเราบอกว่าต้องหาขบวนการเครือข่ายในการที่เขากล่าวหาว่ามีการค้าน้ำมันเถื่อนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมเราต้องหาให้ได้ว่าทีมที่ค้าน้ำมันเถื่อนโดยเฉพาะลูกเรือเนี่ยซึ่งคำให้การลูกเรือเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากสำหรับคดีผมนะครับต้องแยกกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่คดีอย่างคดีของรองเต่าเนี่ยเป็นอีกกรณีหนึ่งอันนั้นเป็นเรื่องเรือหายซึ่งรองเต่าอาจจะได้ข้อมูลหลังจากไปจับผู้ต้องหา
ครับ โอเค ครับ
ที่เอาเรือเข้ามาในไทยเนี่ยที่มีข่าวเนี่ยอาจจะได้มากกว่าเราเพิ่มเติมแต่ทางสำนวนเรามีเท่านี้ครับ
ครับ มีเท่านี้จริงๆเรียนถามนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ปกติเมื่อมีการจับกุมก็ต้องมีการทำบันทึกการจับกุมและในบันทึกการจับกุมก็มักจะให้เจ้าหน้าที่
ได้ครับ
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นฝูงเลยร่วมกันลงนามในบันทึกการจับกุมคำถาม นอกจากตำรวจชุดจับกุมนอกจากตำรวจน้ำนอกจากตำรวจกองปราบที่ไปลากเขาจากทะเลสากลมาดำเนินคดีในเขตทะเลไทยและเจ้าที่หน่วยงานอื่นเช่นกรมศุลกากรเช่นกรมสรรพสามิตร่วมลงนามในบันทึกการจับกุมด้วยไหมครับ
คือเท่าที่ผมตรวจดูนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะคนที่ไปจับเนี่ยต้องยอมรับว่ามี2หน่วยของตำรวจจริงๆก็คือตำรวจน้ำกับกองกำกับการ2กองปราบปราม
ครับ
เป็นผู้ไปจับเรือดังกล่าวเข้ามาทีนี้พอจับเสร็จเนี่ยมันก็สอดคล้องกับการทำบันทึกจับกุมว่าหน่วยอื่นที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะร่วมลงชื่อด้วยก็ได้เพราะเราเห็นจากบันทึกอย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าหน่วยที่เขามองว่ายังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจเนี่ยที่ไม่ได้ลงชื่อเนี่ยอย่างศุลกากรผมดูว่าเขาไม่ได้ลงชื่อนะครับ
อืม อืมอืม
ทีนี้ประเด็นของเราคืออันนี้แหละครับเป็นจุดของเรื่องที่จะต้องสอบต่อไปก็คือต้องสอบทางกรมศุลกากรซึ่งเขาเป็นเจ้าของกฎหมายฉบับนี้โดยตรงถูกไหมครับ
ใช่
ว่าเขาเห็นว่าอย่างไรว่าอย่างนี้เป็นการพยายามกระทำความผิด เอาน้ำมันเถื่อนเข้ามาได้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวนี้จะต้องมีการสอบต่อไปครับ
ครับ
เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งครับภายใต้ข้ออันที่หนึ่งเลยมีการกระทำความผิดหรือไม่นี่นะอันที่สองไม่ยากหรอกครับว่าใครเป็นผู้ทำผิดถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
อย่างน้อยผู้ทำผิดมีผู้ต้องหาอยู่ 28 คนแล้วตอนนี้ครับ
ครับ ครับครับ
นอกจากขยายผลว่าไปถึงใครเป็นคนสั่งการบงการ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
เพราะในสำนวนเราเนี่ยอย่างที่พูดกันเนี่ยนั่นคือสำนวนที่สองมั้งครับเรื่องเรือหายก็จะมีพูดถึงเสี่ยจอจานนะครับแต่สำนวนเราไม่มีชื่อนี้เลยนะครับ
ครับ ไม่มีเลยเหรอฮะ
ในสำนวน
ไม่มีครับมีพูดได้เลยครับไม่มีครับ
ในสำนวน เขามีชื่อใครฮะ
มีแต่นายเล็กเท่านั้นนี่ครับที่สั่งการซึ่งนายเล็กเนี่ยผมก็ถามว่าแล้วนายเล็กคือใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ชัดเลย
คือใคร
ข้อมูลในสำนวนมีเท่านี้ครับไม่มีมากไปกว่า
นายเล็กคนสั่งการ
แต่จริงๆนะ
ที่เราได้ยิน
คุณวัชรินทร์สงสัยอย่างที่ผมสงสัยไหมครับ
ครับ
ถ้าการข่าวของตำรวจดีขนาดรู้ว่าไอ้เรือ5ลำนี้อยู่ทะเลสากลมันน่าจะมีน้ำมันเถื่อน ส่งชก จู่โจมเข้าไปปิดล้อมแล้วก็ลากเข้าเขตทะเลไทยเพื่อดำเนินคดี ถ้าการข่าวของตำรวจดีขนาดนั้นต้องรู้สิว่าทั้ง 5 ลำมันเป็นของใคร
นายเล็กคือ
แล้วนายเล็กกับตัวจริงตัวปลอม
เล็กคือใคร
ถูกไหมฮะ
ครับก็อันนี้เป็นงานสืบสวนตั้งแต่แรกว่าเขาต้องเอาเข้ามาให้การต่อพนักงานสอบสวนในชุดเราอะครับ
อืม อืมอืม
ว่าเขารู้ว่านายเล็กนี่คือใครตอนนี้ผมก็สั่งให้หาว่าแล้วนายเล็กอะที่อันนี้คือเป็นคำกล่าวอ้างของทางลูกเรือที่โดนจับนะครับ
ครับ
เขาก็จะพูดแค่นายเล็กซึ่งเราก็เข้าใจว่าไอ้นายเล็กคือใครก็ไม่รู้เขาพูดมาเท่านี้
อืมอืม อืม
ส่วนไอ้ที่มีนายจอจานเนี่ยก็คือเป็นทางการสืบสวนไม่อยู่ในสำนวนเลยครับ
โอเคไม่อยู่ในสำนวน
อ๋อไม่ได้อยู่ในสำนวน
จริงๆนะจริงๆนะคุณวัชรินทร์ผมก็สะกิด
ครับ
ผมก็รู้สึกสะกิดผมรู้สึกเอ๊ะมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะเห็นบันทึกการจับกุมปรากฏว่า ศุลกากรไม่ยอมร่วมลงชื่อในบันทึกการจับกุมด้วยมันแปลกเพราะการมีชื่อร่วมในบันทึกการจับกุมมันหมายถึงผลงานเอาไปเคลมเป็นผลงานได้ถูกไหมฮะ แต่ไม่ยอมร่วมลงชื่อในบันทึกการจับกุมเนี่ยมันผิดสังเกตผมว่าเอ๊ะมาตั้งแต่แรกคุณวัชรินทร์ก็เอ๊ะตั้งแต่แรกเหมือนกันใช่ไหมครับหลังจากที่เห็นตรงนี้
ก็ผมก็ต้องบอกว่าผมอาจจะไม่เอ๊ะเท่าคุณดนัยเพราะคุณดนัยอาจจะงงว่าไม่ลงชื่อแต่ในมุมผมเนี่ยมีหลายคดีครับที่บางทีเจ้าหน้าที่ที่เขาไม่ได้ไปจับกุมจริงๆเขาไม่ลงอันนี้เราต้องยอมรับคนไปจับเนี่ยมันไม่ได้แห่ไปจับ
อืม
4-5 หน่วยถูกไหมฮะมันก็
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ๋อไม่ได้ไปร่วมจับกุม
คือจับ
เข้าใจ
ด้วยจะไป
ใช่
เข้าใจ
ลงชื่อได้ยังไง
แต่ทีเนี้ยพอจับเสร็จแล้วลากเข้ามาในฝั่งไทยเรียบร้อยฝั่งไม่ใช่ลากเข้ามาในตรงตำรวจน้ำเนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ
ก็อาจจะมาทำบันทึกจับกุมตรงนั้นแล้วก็เรียกสรรพ
โอเค ครับ
สรรพสามิตมาศุลกากรมาใช่
ศุลกากรสรรพสามิตมา
อืม
ครับมัน
เ
อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ท่านั้นเอง
โอเคโอเค
ฮะ อันนี้คนนั้นเขาอาจจะแบบเฮ้ยเราไม่ได้ไปจับเราก็ไม่ขอลง
โอเค โอเค
หรือเขาอาจจะมองว่าเขาไม่รู้เราจุดจับมันอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ
ไม่
โอเค
มัน
แน่ชัดอ่ะ
มีหลายคดีนะครับที่ผมเคยเจอในลักษณะอย่างเงี้ยที่บางทีเจ้าหน้าที่ศุลกากรท่านจะ play safe เลยว่าถ้าไม่ผิดศุลกากรที่ไม่มั่นใจเนี่ยจะไม่ลง
ก็คือถ้าเขาไม่ชัวร์เขาไม่ยอมเซ็นด้วยว่างั้นเถอะ
เขาจะไม่ลงชื่อนอกจากเขาจับด้วยตัวเองอะครับที่ผมเห็นถ้าศุลกากรอย่างสุวรรณภูมิจับของเถื่อนอะไรด้วยตัวเองเขาจะลงชื่ออยู่แล้ว
โอเคโอเค
ไอ้อย่างนี้ก็อาจจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปจับอะครับ
โอเค โอเคหรือ เขาไม่แน่ใจเมื่อไม่แน่ใจเขาไม่กล้าร่วมลงชื่อด้วยเพราะว่าหมายถึงต้องรับผิดชอบด้วยถูกไหมฮะ
ก็ ตรงนี้ฮะผมจะต้องไปสอบตรงนี้ผมให้ทางทีมปอสเนี่ยคือการสอบสวนครั้งนี้เนี่ยนอกราชอาณาจักรเนี่ยข้อดีมีอยู่อย่างครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์คือ
อืม ครับ
ต้องมีอัยการไปร่วมสอบสวนด้วยทุกปากนะครับ
ครับ ครับครับครับ
เป็นกติกาเป็นหลักเกณฑ์เลยแต่ที่ผ่านมาก่อนหน้าต้องขอเรียนก่อนหน้าที่ก่อนจะนำกลับเรียนท่านอัยการสูงสุดเป็นนอกราชอาณาจักรเนี่ยอันนี้ตำรวจเขาสอบไปได้เองเลยเพราะฉะนั้นเขาสอบพยานมาบางส่วนแล้วครับที่เราไม่ได้เข้าไปสอบเขาแต่ต้นแต่นับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยจะสอบใครต้องแจ้งทางเราไปร่วมสอบครับ
ครับครับ โอเค โอเคโอเค อ่ะเมื่อวาน ผมเข้าใจว่าอัยการซักตำรวจซักจนกระทั่งได้ข้อมูลนอกสำนวน เรื่อง mastermind ที่เป็นเจ้าของเรือทั้ง5ลำ ชื่อแรกคือเจ้าปัตตานีชื่อที่สองคือหนุ่มเพชรบุรีถูกต้องไหมครับซักจนกระทั่งเริ่มคายกันออกมา
คืออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่แน่ใจในข้อมูลตรงนี้เพียงแต่เราคุยกันประเด็นว่าเขาเองเนี่ยต้องยอมรับนะครับ
ห้าห้า ห้า
ว่าทีมที่มานั่งกับผมเป็นทีมสอบสวน จะรู้ไม่ลึกเท่ากับสืบสวนเลย
ห้า
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกทีมสอบสวนว่าถ้าเกิดชุดสืบสวนจับกุมเนี่ยเขามีข้อมูลอะไรเนี่ยช่วยเอาเข้ามาในสำนวนหน่อยถ้าเขา
อืม
ไปให้การข้างนอกเนี่ยบางทีเราพูดไม่ได้ถูกไหมครับเราก็ไม่กล้าไปกล่าวหาใครเพราะในสำนวนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่มีชื่อพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อไม่มีใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นการอาจจะเป็นการคาดคะเนขึ้นมาว่าเ
อ๋อไม่มีในชื่อสำนวน
โอเค
ป็นชนชื่อนี้ชื่อนี้อย่างเงี้ยครับ
โอเค
จริงๆเราอยากได้มากเลยนะครับชื่อที่มันเกี่ยวพันกับ กับ ผู้ต้องหา 28 คนเนี่ยครับโดยเฉพาะ mastermind ที่คุณดนัยพูดเนี่ยเราจะได้สาวไปถึงตัวการเพราะอย่างที่รองเต่าพูดเนี่ยว่าจะออกหมายจับใครในการสั่งการอันนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องของกลางหายถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องแต่ของผมเนี่ยเป็นเรื่องการพยายามนำเข้าน้ำมันมาเนี่ย
โอเค
อันนี้มันจะต้องพยานหลักฐานอีกคนละชุดกันครับ
ครับ ครับ ครับครับต่อไปนี้ถือว่าไม่เป็นทางการก็แล้วกันผมเชื่อว่าในวงสนทนาในวงประชุมเมื่อวานก็คงถามไถ่กัน
ครับ
พอจะรู้ไหมพอจะแกะออกไหมเจ้าของเรือเป็นใครอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ว่ากันว่าในวงประชุมเมื่อวานก็ หลุดกันออกมาเหมือนกันเรื่องสอปัตตานีเรื่องสอเพชรบุรีประมาณนั้นก็มีการพูดกันเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือพูดถึงรายชื่ออื่นนะที่เราเขาเองก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ก็คุยกันว่าจอจานนี่คือใครเรารู้ว่าจอจานนี่มีประเด็นปัญหาอาจจะเคยถูกดำเนินคดีมาก่อนแต่ว่าในสำนวนไม่มีฮะเรามีอย่างเดียวว่าให้ไปหาให้ได้ว่านายเล็กคือใครอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อไม่มีจอจาน
มีแต่พูดนอกรอบกันเท่านั้นเองน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะตอนนี้ถ้าดูนะครับข้อมูลไม่ตรงกันอีกแล้วอะครับ
อ๋อโอเค อ่ะยังไงฮะ
อ่า
บางคนบอกว่านายเล็กคือจอจาน
ยังไงฮะ อืม
บางคนบอกเล็กคือไม่ใช่จอจานอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยยังถามว่าถ้าผมจะตอบในมุมนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าคือใครเพราะสำนวนมีเท่านี้แต่ผมจะต้องทำความจริงให้ปรากฏครับเพราะว่าหน้าที่ของเราในการสอบสวนต้องทำเรื่องให้ปรากฏทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต้องชัดเจนนะครับเพราะไม่งั้นนำเรียนถึงท่านอัยการสูงสุดในอนาคตในการเสนอสำนวนท่านก็บอกเอาทำไมไม่สอบมาให้ชัดเจนแบบนี้ครับ
ครับครับผมสรุปอย่างนี้จะตรงไหมครับ
ครับ
ถ้าพูดถึง mastermind ที่อยู่ในสำนวน มีแค่ชื่อนายเล็กเฉยๆขณะเดียวกัน
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ คุณดนัยพูดถูกต้องครับ
นอกสำนวนปรากฏชื่อหนุ่มกับโจ้โผล่มาอีกสองชื่อนอกสำนวนนะถูกไหมฮะ
อันนี้ ไม่กล้าตอบจริงๆครับเพราะนอกสำนวนนี้ผมไม่ทราบเลย
อ่าตอบไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสำนวนไงแต่คุยกันในวง
เพราะมันนอกสำนวนนะครับ
มันอยู่ในวงสนทนา
เพราะ อาจจะมีก็ได้ที่บอกเอ้ยคุณดนัยนี่แหละสั่งการอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้าพูดถูกไหมฮะ
อ๋อเป็นคำพูดที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนก็ไม่กล้าเอามายืนยัน
ก็พูดกันมาคนนั้นก็พูดชื่อนั้นชื่อนี้แต่ผมเนี่ยพูดถึงภายใต้หลักของการทำงานคือผมจะยึดแนวทางการสอบสวนเป็นเกณฑ์อยู่ในสำนวนถ้านอกสำนวนเดี๋ยวมีคนมากล่าวหาอย่างเงี้ยใช่ไหมคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องครับผม
อืมอืมอืม โอเค โอเค โอเค
ต้องขออนุญาตจริงๆเพราะคุณดนัยเจาะลึกมาแล้ว
ได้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  คือ ด้วยความเคารพถ้าใครพาดพิงดนัยก็จะบอกว่ารับงานจากวัชรินทร์นะ
ครับ <laughs> นี่แหละครับถ้าพูดกันนอกรอบ
โอเค
นอกสำนวนไงอันนี้นอ
นอกสำนวนมันก็เป็น
ได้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 เอางี้
กรอบ
แล้วผมก็บอกว่าผมก็รับต่อจากคุณอมรรัตน์อีกที
สรุป โอเค
อ้าวโอเค
อมรรัตน์ไปรับต่อมาจากใครเดี๋ยวต้องไล่เรียงกันอีกที
อืม
ครับ
ทีนี้บทสรุปของการประชุมร่วมเมื่อวานจะ action ต่ออย่างไรบ้างครับสรุปเลยฮะ
อ๋อก็เริ่มนัดกันดีเดย์เลยครับตั้งแต่วันจันทร์หน้าก็จะเริ่มสอบสวนตามที่เราอย่างที่เรียนครับว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ความผิดนอกราชอาณาจักรอัยการเนี่ย
ครับ
ให้คำแนะนำและออกคำสั่งได้เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำแล้วก็ออกคำสั่งว่าให้ไปสอบสวนใครโดยมีอัยการไปร่วมสอบนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็มีท่านอัยการอีกท่านหนึ่งคือท่านฉัตรนัยนะครับรัตนพันธ์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอัยการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะไปร่วมสอบด้วยครับ
ครับโอเค
ครับ
แต่ก่อนอื่นพื้นฐานเลยพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อนไปจับตรงไหนกันแน่
ใช่ครับ ใช่นี่คือข้อแรกของผมเลยครับ
แล้วตั้งข้อหาพยายามค้าน้ำมันเถื่อน
มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นไหมใช่ครับ
อืม
ครับ
สามารถตั้งได้ไหมถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมเพราะคุณดนัยก็ทราบเลยครับขอทานโทษนิดเดียวคุณดนัยทราบว่า
ดังนั้นก็ต้อง เชิญเชิญเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะค่ะ
บางทีคนจับกุมเนี่ยจับกุมมาแล้วแบบนี้แบบนี้แล้วพอส่งสำนวนมาพนักงานสอบสวนเห็นว่าไม่ผิดเขาก็ต้องเห็นควรสั่งไม่ฟ้องใช่ไหมครับ
ห้าห้า
ใช่ค่ะโดยหลัก
ไม่ได้หมายความว่าคนจับกุมจับมาแบบนี้แล้วกล่าวหาอย่างนี้แล้วพนักงานสอบสวนจะเห็นตาม อันนี้มันแยกกันชัดระหว่างคนจับกุมกับคนสอบสวนนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วอย่าลืมว่าคดีนี้อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าต้องกราบเรียนท่านอัยการสูงสุดในการสั่งคดีเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับผมสังหรณ์นะไอ้คดีเรือน้ำมันเถื่อนครั้งเนี้ยคดีเนี้ยเผลอๆจะพลิกเอาง่ายๆนะทำเป็นเล่นไปนะ
ครับ ครับ
ฟังดูแล้วนะอืม
ก็ไม่กล้าฟันธงอย่างนั้นครับขออนุญาตไปดูที่จุดเกิดเหตุเลยครับ
โอเค ได้ได้ได้
ค่ะ
แล้วก็ขอรวบรวมหลักฐานอีกครั้งหน่อยครับจะเห็น
ได้ได้ ได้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 
อ่ะเดี๋ยวรอชัดเจนแล้วมาว่ากันอีกช็อตหนึ่งแล้วกัน
ภาพครับ
ครับขอบพระคุณครับ
นะคะขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะรองวัชรินทร์นะคะภานุรัตน์ค่ะรองอธิบดีอัยการ
ผมพยายามที่จะซักเพื่อที่จะขยายความจนกระทั่งผมเข้าใจว่าต่อจิ๊กซอว์ได้เห็นภาพกันแล้วนะ
ค่ะ
ชัดเจนว่า ไปจับ ในเขตทะเลสากลแล้วลากเข้ามาดำเนินคดีในเขตทะเลไทย
ประเทศไทย
ดังนั้น ตำรวจจึงตั้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้น โดยใช้คำว่าพยายามที่จะลักลอบนำเข้าน้ำมันเถื่อนอัยการก็ปวดหัว
นำเข้า นำเข้าน้ำมันเถื่อน อืม
จริงน้ำมันเถื่อนเป็นความผิดตามกฎหมายไทย
แต่เขาไม่ได้เข้ามาน่านน้ำบ้านเรา
แต่เขาอยู่ ในเขตทะเลสากล คุณไปจับเขาแล้วก็ลากเข้ามาในเขตทะเลไทยได้หรือไม่
พี่นายถามเป็นความรู้นิดนึงอย่างคดีอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยู่น่านน้ำเราเราไปลากเขาเข้ามาเนี่ยเราจะเอาผิดเขาได้ไหมเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในน่านน้ำเรา
แล้วมันได้เหรอแล
นี่ไง
้
แล้วคดีมันจะพลิกไปทั้งหมดเลยไหมเนี่ยที่มาจับของกลางหายเนี่ย
วคุณคิดว่าได้ไหม คำถา มก็คือชุดจับกลุ่มเนี่ยต้องรู้แล้ว ขนาดรู้เลยว่าไอ้เรือ5ลำเนี่ยมันอยู่ทะเลสากลอยู่ตรงไหนจะไปจับตรงไหนดังนั้นชุดจับกลุ่มต้องรู้สิว่าใครเป็นเจ้าของเรือคำถามก็คือ ไปจับเรือของโจ้ไปจับเรือของหนุ่มไปจับในเขตที่เป็นทะเลสากลทำไม
อืม
เพื่ออะไร
อืม